สวัสดีค่ะทุกคน เทศกาลทุเรียนได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในทุกๆปีจะมีการจัดงานมหัศจรรย์ทุเรียนหลงหลินเมืองลับแล ซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตลาดกลางผลไม้ OTOP เทศบาลตำบลหัวดง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ และในวันนี้ทางอบจ.ออนทัวร์ก็ได้รับเกียรติจากท่านจ่าสิบเอกธวัชชัยกวิระ รองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดง มาพูดคุยถึงกิจกรรมภายในงาน จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีกับบรรดาสื่อมวลชน และก็นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ ก็ในช่วงระยะเวลานี้ทางเทศบาลตำบลหัวดง ก็จะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการประกวดทุเรียน หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ว่าเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่เทศบาลตำบลหัวดงร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ก็นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ชมทุกๆท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าฤดูนี้ในห้วงฤดูกาลทุเรียนหลงหลินลับแลตั้งแต่ห้วงระยะเวลาเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม ก็จะมีทุเรียนที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือทุเรียนหลงหลินลับแลของเรา ก็นับเป็นว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์หรืออร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ ทางเทศบาลตำบลหัวดงก็เลยมีนโยบายที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาในห้วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานประกอบไปด้วยในวันที่ สิบสี่ ก็จะมีริ้วขบวนแห่ของภายในอำเภอลับแลก็จะประกอบด้วย สี่ ตำบลที่จะร่วมขบวนแห่ในวันเปิดงานเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแลก็จะประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลหัวดง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่พูน องค์การบริหารส่วนตำบลฝายหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลนานกกกที่จะมาร่วมขบวนแห่ในวันนั้นสำหรับขบวนแห่ก็จะประกอบไปด้วยรถขบวนทุเรียน ซึ่งจะประดิษฐ์ด้วยทุเรียนหลงลับแลกับหลินลับแลที่ทำขึ้นมาในขบวนแห่ แล้วในขบวนแห่ก็จะมีภาพของการขนส่งทุเรียนที่ชาวอำเภอลับแลขนส่งทุเรียนจากบนสวนลงเข้าสู่ตลาดโดยใช้รถอากิล่าประกอบกับตะกร้าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันในขบวน ในส่วนตรงนี้คือกิจกรรมของวันที่ สิบสี่ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านนายอำเภอลับแลเป็นประธานในพิธีเปิดสำหรับในพิธีเปิดก็จะมีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดทุเรียนหลงหลินลับแลทุเรียนพันหมอนทอง ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองสำหรับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่เรา รับประกวดเราก็จะมีนโยบายที่จะตั้งชื่อทุเรียนพันธุ์ใหม่เพื่อให้กับผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวได้ชิมทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆของอำเภอลับแลของเราสำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือการประกวดกินทุเรียนซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็สำหรับวันที่ สิบห้า กิจกรรมก็จะมีการประกวดธิดาหนูน้อยหลงหลินลับแลแล้วก็มีกิจกรรมประกวดธิดาจัมโบ้การประกวดในครั้งนี้เพื่อจะเป็นการสร้างสีสันให้กับกิจกรรมการประกวดทุเรียนในปีนี้สำหรับวันที่ สิบหก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลตำบลหัวดงได้จัดกิจกรรมเป็นครั้งแรกที่จะให้ได้รับชมก็คือการจัดการประกวดการแข่งขันวงดนตรีเต็มวงเป็นประเภทสตริงที่จะให้บรรดานักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะเข้ามาเที่ยวมารับชมในการแข่งขันในครั้งนี้เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่ทางเทศบาลตำบลหัวดงได้จัดขึ้น สำหรับกิจกรรมในปีนี้ทางเทศบาลตำบลหัวดงร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์หรือต่างจังหวัดได้เข้ามาชมกิจกรรมของเทศบาลตำบลหัวดงในการจัดเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานที่ตลาดกลางสินค้า OTOP เทศบาลตำบลหัวดงได้ครับ
ภายในงานยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมาย เช่น การแข่งขันกินทุเรียนแสนอร่อย การแข่งขันส้มตำทุเรียนลีลาแสนสนุก มีมหกรรมอาหาร ช็อป ชม ชิม และชมฟรีคอนเสิร์ตทุกคืน แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ